อยากเล่าให้ฟัง หลอนคืนเฝ้าศพ ปกติแล้วผมไม่เคยเชื่อเลยว่าเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริง แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เพราะผมได้เจอแบบจะๆกับตัวเองมาแล้ว ก็ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อน ผมอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนล่างของจังหวัดบุรีรัมย์ หมู่บ้านจะอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณยี่สิบกิโลเมตร มีต้นไม้ล้อมรอบหมู่บ้านเต็มไปหมด และมีวัดเล็กๆอายุเก่าแก่พอๆกับหมู่บ้านที่ผมอยู่ด้วย ผมอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชาย และจะมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อตาเด่น บ้านผมกับบ้านตาเด่นจะอยู่ติดกันเลย ตาเด่นแกอยู่ตัวคนเดียว ลูกเต้าไม่มี ส่วนเมียแกเสียแล้วด้วยโรคประจำตัวตั้งแต่สาวๆ แกเลยเป็นพ่อม่ายมาจนถึงทุกวันนี้ บุคลิกของตาเด่นแกจะเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดจาสุงสิงกับใคร นานๆทีผมกับแกจะได้พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน และแกก็เอ็นดูผมเหมือนลูกหลานคนหนึ่ง เพราะแกเห็นผมมาตั้งแต่เด็ก จนเช้าวันหนึ่งมีคนมาบอกว่าตาเด่นแกตายแล้ว ตอนนั้นผมก็ตกใจมาก แต่ก็คิดว่าเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา และด้วยความที่ว่าตาเด่นแกตัวคนเดียว ผู้ใหญ่บ้านจึงให้ชาวบ้านในหมู่บ้าน ช่วยกันจัดงานศพเล็กๆให้แก ที่วัดของหมู่บ้านเพื่อความสะดวก โดยจะสวดศพสามวัน แล้วจึงค่อยฌาปนกิจ สวดคืนแรกผ่านไปด้วยดี ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านก็ต่างมาช่วยงานศพตาเด่น พอสวดคืนที่สอง ก็มีเหตุการณ์แปลกๆ ในขณะที่พระกำลังสวดอยู่นั้น จู่ๆไฟก็เกิดดับ ชาวบ้านในงานร้องฮือกันขึ้นมาเลย คือมืดไปหมดทั้งศาลา มีเหลือแต่เพียงแสงจากเทียนที่จุดหน้าศพเท่านั้น ไฟดับนานทีเดียวครับ จนชาวบ้านต่างทยอยกันกลับบ้านจนหมด แต่พ่อผมได้วานให้ผมนอนเฝ้าศพตาเด่นเป็นเพื่อนเณร โดยที่คืนนั้นจะเหลือแค่ผมกับเณรสี่ลูกและลุงสัปเหร่ออีกหนึ่งคนเท่านั้น ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนอนก็นอน เพราะสมัยนั้นผมไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว พวกเราก็นอนกันอยู่ที่พื้นศาลาหน้าโลงศพเลย คืนนั้นน่าจะราวๆตีหนึ่งกว่าๆขณะที่ผมกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะโลง ผมกำลังงัวเงียก็ไม่สนใจอะไร คิดว่าคงเป็นแมวของวัดมาหาอะไรกิน แล้วเสียงก็เงียบหายไป พอผมกำลังจะงีบหลับอีกครั้ง เสียงนั้นมันดังขึ้นอีกแล้ว คราวนี้เสียงมันดังตลอดเวลาไม่หยุด จนผมรู้สึกไม่ไหวแล้ว เลยเปิดผ้าห่มหันไปดู เห็นเป็นชายแก่ ยืนหันหลังอยู่ตรงหน้าโลง ผมก็คิดว่าลุงสัปเหร่อแกคงได้ยินเสียงเหมือนกันกับผม เลยเดินไปดูละมั้ง แต่พอผมหันกลับมา มองตรงที่นอน ปรากฏว่า ลุงสัปเหร่อแกก็ยังนอนอยู่ข้างๆผมนี่เอง รวมถึงเณรอีกสี่รูปอยู่กันครบเลย จังหวะนั้นผมรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที ผมค่อยๆดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดจนถึงจมูก แต่ยังคงเปิดตาไว้ พอผมลองหันไปมองอีกครั้ง ก็เห็นชายแก่คนนั้น แกค่อยๆหันมา และผมก็ต้องตกใจมาก เพราะสิ่งที่เห็นคือตาเด่น ถึงจะมืดไปนิด แต่ผมจำได้แม่นเลย ว่าเป็นตาเด่นแน่ๆ เพราะแสงเทียนที่จุดตรงหน้าโลงศพ มันส่องให้เห็นใบหน้าตาเด่นได้อย่างชัดเจน และสิ่งที่ทำให้ผมแทบช็อกจนเกือบหมดสติก็คือ ตาเด่นแกหันมาจ้องผม แต่ตัวแกไม่ได้หันมาด้วยนี่สิ ภาพวันนั้นติดตาผมเลยครับ ผมรีบหันกลับมานอนคลุมโปง ตัวสั่นเหงื่อท่วมตัว แล้วผมก็รู้สึกว่าแกค่อยๆเดินเข้ามาทางผม พร้อมกับได้ยินเสียงคนสวดมนต์พึมพึมพำพำ ผมเลยตั้งสติพูดไปว่า ตาเด่นอย่าหลอกผมเลย ผมกลัวแล้ว เดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้นะครับ จากนั้นเสียงกำลังเดินเข้ามาก็หายไปเฉยๆ ส่วนผมนั้นหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้ว ผมเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงสัปเหร่อฟัง ลุงสัปเหร่อจึงบอกว่า เมื่อคืนข้าก็เห็นไอ้เด่นมันมายืนอยู่หน้าโลงตั้งนาน ข้าเลยสวดมนต์อยู่อย่างนั้น ไม่กล้าปลุกเอ็ง กลัวเอ็งจะกลัว ไม่คิดว่าเอ็งก็เห็นเหมือนกับข้าด้วย ตอนนั้นผมคิดในใจ อ๋อ เสียงสวดมนต์เมื่อคืน นี่คือลุงสัปเหร่อเหรอเนี่ย โธ่เอ้ย แล้วก็นึกว่าเสียงใคร พอเรื่องนี้รู้ไปถึงหูชาวบ้าน ต่างก็ขนลุกไปตามๆกัน จนถึงวันที่สามได้ทำการฌาปนกิจศพตาเด่นไปเป็นที่เรียบร้อย และวันนั้นเองผมก็ได้ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้กับตาเด่นด้วยเช่นกันครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ